จะขึ้นเลยแหละ นี่ยังไงเล็กเสียบอ่ะ นี่อัน ทุนเล็กเสียบทุน สองอัน สามสี่อันนี่สิ
เดี๋ยวเสื้อว่าสามนั่นน่ะ
บอกแล้วว่าเสียบแล้วเนี่ยว่าเปิดน้ำไม่เลยเนี่ย
เข้าห้องเลยล่ะเย็นได้นี่
เพื่อเพื่อเนี่ยครับต่อใจนะเพราะได้ได้เงินไปอยู่การเปิดกล่องอะไรนี่
เพื่อนอยู่ไหน
ไม่ได้ด้วยใจแต่มันแทนเบอร์โทรคุยกันไง เพื่อถามว่า
กล้องน้ำเนื้อ
กล่องหัวนา
แท่งบ่ปลาไหลฮะแท่งบ่ปลาไหล
เฟซเฟซก็ซื้อยังเฟซน่ะ เพิ่มเป็นหมู่ดอก ได้กล่องหัวหน้าเอ้ยร้อยหนึ่งหายอยู่ไหน นั่นออก
แกสิขายให้อยู่ห้าสิบบาทเด้อ
เอาใจปั๊มเนาะคนซื้อใจปั๊มเนาะ
เลยมูเลยอะไร
เครับร้อยนึงก็เลยร้อยนึงน้ำเดียว
พอซื้ออยู่ร้อยหนึ่งแปดร้อย
เสียเสียทำแบบทำต่อใจนะว่า มัก ไอ้บางแรกมักมักเพิ่นบางได้ว่ามักแล้วมาเปรียไปตามบ่อตามเฮือกแต่ว่าไปนะให้ทำนะ
ให้ที่ทำดอก
ไปเขาตอบขึ้นนะแม่นไอ้ไอ้มันมีก๋วยเตี๋ยวหมาดีว่าอยู่บ้านไอ้ ยาก
งานกูเตรียมมาคุยเลยเนาะ
ยากเลย
นาวอีก
เฮ้ยเขาทำวัดเด็กเอาดิที่อยู่สุรินทร์ที่อยู่สกลดิทำวัดเด็ก
ซุ่มไหมซุ่ม เขาเสือกเขาจับเสือก
ไอเรียกเขาตอนจังหวัดเนี่ย อันนี้จังหวัดนี้นะที่ขาดนะ
ซุ่มของอะไรนะ บอลจับเสือกว่ามี
ดีตัวมันบ่บ่ติดมัน
ละซุ้มซุ้มพวกพ่อแม่เขาซุ้มเนี่ยที่พวกเขาเตะเตะบอลมาเวลาชนะมา ว่า ว่ากินหมาว่าว่าเตะบอลแพ้มาว่ามันกินหมานะซุ้มเขาหรอว่า
ซุ่มเสียบก็เลยเสียบไงไง
ต้นบักแดงก็เป็นสี
เสียเสียพวกน้องสิแก้เสียให้ได้ป่ะเนี่ย
แกงหน้าหนาวเนาะ
ที่ตั้งแต่งเป็นโรคอ่ะนี่เอาป้อมกันกันสร้างแล้วถิ่มไปทุกคำเนาะ
แตกต้นผู ไปยิงต้นผูนั่นแหละ
เยอะลงก็ทำคนได้เบียร์แล้วบาท
เดี๋ยว
สองบาทมันเนี่ย
ย้ายมาต้นผูได้บอกแจงกันมึงไปไปมึงเป็นสัตว์นะ ผมเป็นสัตว์ได้มาต้นต้นผูไปผสมเกสรได้มา ตัวก็ต้องมาเปียป้า โอ้ยบอก เดี๋ยวก็พอบอกพอเขาชอบไปได้
แดงต้นฟูสิ
ต้นผู อันนี้มันก็กินเลย ว่าเดี๋ยวอีกเป็นกินอะไร วางที่
เฮ็ดว่าน่าแล้วนี่อีงานอย่างนั้นเนาะ
เดี๋ยวหมูไปหอดไทยเลยว่าก็ตั้งแต่ห้าไม่
อืม
ไปไปน้ำเขาอยู่
คนรวมเนาะ
มีส่วนร่วมเนาะ
โอ้เพื่อจะเอากล้องถ่ายรูปไปนะ
คือของแล้วหลังหมู
ถ่ายหนัง ไปเห็นหัวหน้าค่ายเล่นเขาไม่ได้ เห็นดังหมูเนาะเล่น ผมผ่านเลย มันตกเล่นมาเต็มสตีฟนะ
โอ้โหมาแล้วครับ